ถ้าเราปล่อยให้จิตเนี่ย มันคุ้นเคยกับอกุศล เวลาจะตายมันก็ไปอกุศล อกุศลเป็นผืนนา พระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวก็เกิดขึ้น กามาภพเกิดขึ้น นั้นธาตุอันซามก็ถูกแบ่งไปอีก แบ่งเป็นอกุศลกรรมบถ10กับกุศลกรรมบถ10ถ้าโยมคิดอกุศล10แบบที่พระเจ้าตรัสไว้ คติที่โยมจะได้คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ถ้าโยมกำลังคิดกุศลกรรมบถ10แบบ คติที่ได้2อย่างคือมนุษย์และเทวดา